สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ค่ะ วันนี้ก็มาแอ๊บปลา ปลาแอ๊บกันเลยค่ะ แอ๊บปลาใส่ในกระทะเลยค่ะ วันนี้ไม่มีใบตองค่ะ ใบตอง ใบกล้วยเนาะ ไม่มีก็เลยแอ๊บปลาใส่ในกระทะแบบง่ายๆ เลยค่ะ ไม่ยุ่งยากค่ะ ทำกินง่ายๆ แล้วก็อร่อยอร่อยค่ะ ไปกันค่ะ ไปทำกันเลย มีแต่ขิง หอม กระเทียม มะเขือเทศ ต้นหอม ผักชี ผักชีฝรั่ง ใบโหระพา แล้วก็พริกสด แล้วก็ปลาค่ะ แล้วขมิ้นค่ะ ปลาชนิดไหนก็ได้ค่ะ แบบไหนก็ได้ค่ะ ปลาที่เราชอบค่ะ ถ้าไหนชอบแบบไหนก็ทำได้เลยค่ะ ปลา แล้วก็น้ำปลาค่ะ รสดีค่ะ แล้วก็น้ำมันหอย แล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ แค่นี้เองค่ะ ทำกินง่ายๆ เลยค่ะ ไม่ยากค่ะ แล้วก็ไปโขลกเลยค่ะ ขิง กระเทียม หอม แล้วก็รากผักชี แล้วก็พริกสด แล้วก็ใส่เข้าไปเลย โขลกได้เลยค่ะ โอเค ตำเลยค่ะ โขลกเลยค่ะ ตำให้รายละเอียด ละเอียดหน่อยค่ะ ตำให้ละเอียดเลยค่ะ โอเค ได้แล้วประมาณนี้แหละค่ะ พอแล้วค่ะ ไปกันเลย ทำกันเลยค่ะ โอเค ใส่ในกระทะลงไปค่ะ เอาปลาใส่เข้าไปค่ะ กระทะยังไม่ได้ตั้งบนแก๊สนะคะ โอเค ปลาชนิดไหนก็ได้นะคะ ถ้าไหนชอบปลาแบบไหนก็ใส่ได้เลย ใส่ไปเลยค่ะ เครื่องปรุงที่เราตำไว้ หอมๆ ง่ายๆ ค่ะ ขมิ้นเข้าไปค่ะ มะเขือเทศเข้าไปค่ะ ผักใส่เข้าไปค่ะ ใส่เข้าไปได้เลย ถ้าเราชอบใส่ผักแบบไหน ที่เราไม่ชอบก็เอาออกได้เลย ที่เราชอบแบบไหนก็ใส่ได้เลยค่ะ น้ำปลาค่ะ รสดีค่ะ แล้วก็น้ำมันค่ะ แอ๊บปลาใส่น้ำมันไปด้วยค่ะ แล้วก็คลุกเลยค่ะ คลุกเลยค่ะ คลุกเสร็จแล้วค่อยไปตั้งบนแก๊สนะคะ แล้วก็เปิดไฟเบาๆ แล้วก็ตั้งไว้เลยค่ะ สัก 5 นาที ปิดฝาแล้วก็ตั้งไว้สัก 5 นาทีค่ะ ลืมใส่น้ำมันหอย แล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปค่ะ ปิดฝาได้เลยค่ะ ปิดฝาแล้วก็ไปตั้งบนแก๊สละกันค่ะ ไปตั้งไว้สัก 5 นาที โอเค ปิดฝาไว้ค่ะ สัก 5 นาทีเปิดได้เลยค่ะ เปิดดูค่ะ โอเค ประมาณนี้แหละค่ะ น้ำจากปลาก็ออกมาหมดแล้ว หอมๆ ไม่ต้องไปคนค่ะ โอเค สุกง่ายอยู่แล้วค่ะ แบบนี้ ปลานี่ปลาอะไรก็ไม่รู้ บอกไม่ถูกแล้วค่ะ ลืม แม่ค้าก็บอกอยู่ว่าปลา ลืมชื่อปลาเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงค่ะ คราวนี้ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่นิดเดียวค่ะ แล้วก็เอาฝามาปิดไว้สัก 5 นาทีค่ะ สุกเรียบร้อยค่ะ ทานได้เลยค่ะ สุกง่ายอยู่แล้วค่ะ ปลาตัวนี้ โอเค หอมๆ หวานๆ เหมือนคล้ายๆ สมุนไพร มีกลิ่นหอมมากค่ะ ถ้ากินแบบนี้คิดถึงบ้านเลยค่ะ แม่ทำชอบทำให้บ่อยค่ะ ถ้าแม่ทำจะอร่อยกว่านี้ค่ะ หอมมาก ถ้าแม่ทำ ฝีมือแม่เลยค่ะ โอเคค่ะ ไปทานข้าวกันเลย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้หน่อยนะคะ พี่เพื่อนๆ ทุกท่านค่ะ ขอบคุณที่ติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ โห น่ากินมากๆ เลยค่ะ กลิ่นก็หอมหอม น่าทานมากค่ะ ถ้าท่านไหนชอบก็ลองทำกินนะคะ มันจะหอมมันหวาน รสชาติ โอเคค่ะ ไปกันเลย ทานข้าวกันเลยค่ะ